นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวันที่ 18 นะครับในการลดน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ 116.2 นะครับ อันนี้ข้าวเช้านะครับ ข้าวกล้องราดผัดดอกหอมนะครับ กับกุ้งนะฮะ กับข้าวเช้าข้าวเช้า
ไป แล้วคณิตศาสตร์หนูเจอในล็อกเกอร์ตัวเอง
ไปพร้อมยังกลับบ้าน
หิว
ไปครับวันนี้ก็มารับมะนาวกลับบ้าน
หิว หิว
มื้อเย็นครับมื้อเย็นส้มตำนะครับส้มตำนะครับส้มตำ อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับมาปั่นจักรยานตอนเย็นนะฮะ วันนี้นะครับออกมาสายนิดนึงนะครับ6 โมงกว่าๆแล้ว นะครับไปรับลูกมาตอนเย็นนะครับก็เลยออกมาสายนิดนึงตอนนี้นะครับผมอยู่ที่คลองเอวจระเข้นะครับนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นอยู่นะครับซึ่งผมลองมาอีกทางนึงครับเป็นเส้นทางที่แยกออกมาทางศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไป โผล่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดละ นะฮะ โอ้ได้พักเหนื่อยกลางสะพานนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับปั่นมา7 กิโลกว่าๆแล้วนะครับเกือบ8 กิโลแล้วครับ พักเหนื่อยนะครับพักเหนื่อยตากลมนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพราะว่าฟ้าใกล้มืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะรีบเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวจะมืดมากนะครับแต่ เหมือนเคยนะครับเราก็ต้องมีไฟหน้าแบบนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆโอเค นะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปั่นต่อนะ โอเคครับตอนนี้ก็ปั่น มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ปั่นประมาณสัก13 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ฟ้ามืดแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้าน STORY นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ 18 นะครับ เกือบจำผิดนะครับว่าวันที่เท่าไหร่แล้วนะฮะใกล้แล้วนะครับใกล้จะครบ30 วันนะครับ30 วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนะครับกับวันแรกที่เราเริ่มลดน้ำหนักนะครับแล้วก็วันที่ 30 นะครับจะดูนะครับว่าน้ำหนักเราลดลงไปเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับในส่วนของวันที่ 18 นะครับผมทานอะไรบ้างนะครับในส่วนของเมนูตอนเช้านะครับก็เป็น เมนู ข้าว นะครับ ข้าวกล้องนะครับวันนี้นะครับพกข้าวจากที่บ้านไปข้าวกล้องนะครับแล้วก็ราดด้วยผัด ดอกหอม นะครับผัดดอกหอมและต้นหอมนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับไม่ได้มันมากนะครับเป็นส่วนของการทำเองนะครับไม่ได้ซื้อร้านข้าวนะครับผมตีให้เลยอยู่ประมาณที่300 ข้าว1ทัพพีครึ่งนะครับ ตีไปเลย100กว่านะครับประมาณสัก300แคลอรี่แล้วกันนะครับ วันนี้ทานข้าวเช้าไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับมีอย่างเดียวกับข้าวนะครับแล้วก็ส่วนข้าวกลางวันนะครับข้าวกลางวันผมสั่งมาทานนะครับเป็นข้าวผัดกะเพราเป็ดนะครับผมให้เลยวันนี้นะครับ450แคลอรี่ นะครับ300 450แคลอรี่750แคลอรี่นะครับแล้วก็มีในส่วนของไข่ต้มนะครับผมได้ทำการซื้อไข่ต้มทั้งหมด ซื้อไข่ต้มวันนี้ซื้อไข่มาแล้วนะครับแล้วก็มาต้มเนาะพูดผิดนะครับ3ฟองนะครับตีว่าไข่ไม่ได้ฟองใหญ่มากนะครับ ผมตีให้ฟองละ80แล้วกัน นะครับ83ฟองนะครับเป็นเท่าไหร่240นะครับ240ตอนเช้า300ข้าวหน้าข้าวกะเพราเป็ด450นะครับ750บวก750บวก240นะครับ เป็น750บวก240นะครับตีไปเลยนะครับว่า900นะครับ900ผมคิดถูกไหมเนี่ย นะครับชักจะเบอร์นะครับ800 900นะครับ900 900 750 750นะครับอีก250ผิดนะครับผิดพันไป นะครับพันแคลอรี่นะครับขายอีก10นะครับแล้วตอนเย็นนะครับผมได้ทาน ส้มตำปูปลาร้านะครับ1จานนะครับตีไปเลย100แคลอรี่นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะครับส้มตำปูปลาร้า ตรงนี้ 1,000 1,100 นะครับแล้วก็มี สิ่งที่ทานอย่างนะครับขนมปัง นะครับเห็นขนมปังอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับเราก็เลยทานไปขนมปัง2แผ่นนะครับ เป็นโฮลวีตนะครับของฟาร์มเฮาส์อยู่ที่65แคลอรี่ต่อ1แผ่น นะครับก็เป็น130นะครับ 1,230 บวกอีก80นะครับผมทานนูเทลล่านะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับนูเทลล่าอีก80นะครับ 1,230 1,300 นะครับเท่ากับวันนี้ผมทานไปทั้งหมด 1,300 แคลอรี่นะครับ หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วอ้อ 1,300 ผมตีเลยผมกินถั่วต้มไปด้วย เป็นถั่วลิสงต้มนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 ผมตีไปเลยว่า 1,500 นะครับ แต่กินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถั่วกินไม่เยอะเท่าไหร่ ผมให้เฉลี่ยให้เป็นมากเลยนะครับ ให้เป็นมากมากไปเลยนะครับ 1,500 ไปเลย เพราะว่า เรามักจะบางครั้งนะครับในการลดน้ำหนักเนี่ย เรามักจะแบบ คิดว่าเรากินแคลอรี่น้อย นะครับ แต่ว่า ในการลดน้ำหนักของผมเนี่ย ผมจะคิดให้มันเกินไปนะครับ ไม่ให้มันน้อยนะครับ ให้มันเกินไปเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรากินพอแล้วนะครับ เรากินพอแล้วแคลอรี่เยอะแล้ว นะครับ เป็นแบบนั้น นะครับ มันจะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ของหวานเราไม่ควรกินแล้วนะ มื้อว่างเราไม่ควรกินแล้วนะ อย่างน้อยนะครับ ถ้าผมตี 1,500 มันเฉลี่ยแล้ว 1,300 1,400 มันก็ยังได้ลดหน่อยนะฮะ นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ตอนเย็นผมกลับมาก็ไปปั่นจักรยาน แต่วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห กลับมาเย็นนิดนึงนะครับ กลับมาหลังจากรับลูกแล้วนะครับ ออกไปปั่นจักรยาน6 โมงกว่า นะครับ เพราะว่าลูกเรียนพิเศษเสร็จ5 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาบ้าน ออกจากบ้าน6 โมงกว่าๆนิดๆนะครับ แล้วก็ปั่นจนถึง1 ทุ่มครึ่ง นะครับ ผมปั่นไปทั้งสิ้นนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งถ้าตีแล้ว อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าแล้วกันนะครับ 450 แคลอรี่นะครับ เพราะว่าผมวัดนะครับ วัด 3 รอบขาไปขากลับนะครับ แล้วก็วันนี้ปั่นไปเฉลี่ยแล้ว 14 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ลองไปอีกเส้นทางหนึ่งครับ เป็นเส้นทางคลองเอลจระเข้นะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเส้นที่คนสัญจรกันเยอะเนาะ แต่ว่า ผมค้นพบนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากที่ผมปั่นจักรยานมา จากตั้งแต่ต้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนาะวันนี้รู้สึก ดีนะครับ ดีตรงไหน นะครับ ในการปั่นจักรยานนะครับ ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ย ผมปั่น แทบจะปั่นไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะครับ ปั่นแทบจะแบบปั่นๆหยุดๆปั่นๆหยุดๆนะครับ วันนี้ผมลอง ฝืนตัวเองนิดนึงนะครับ ปั่นขาไป 6 กิโลทีเดียวไม่หยุดพักเลย แค่จะหยุดพักตอนที่ผมลงและเข็นจักรยานขึ้นสะพานนั่นเองนะครับ มันชันนะครับ บางจังหวะก็ลงมาเข็นนะครับ แต่มีแค่จังหวะเดียว นอกนั้นปั่นยาวจนถึง 6 กิโลเลย ความรู้สึกนะครับช่วงแรก ก็เหนื่อยบ้างนะครับ เหนื่อยบ้าง แต่ผมลองนะครับ ลองขากลับช่วงหลังเฮ้ย ปั่นยาวๆเลยปั่นยาวๆเลยนะครับ ปั่นยาวๆเลย แล้วก็ปรับเกียร์ให้เป็นเกียร์ต่ำนะครับเราได้ปั่นได้แรงต้านเยอะๆนะครับ ทีนี้ ความรู้สึกในการปั่นเฮ้ยมันสบายแล้วก็มีความสนุก ในการปั่นจักรยานละ นะครับเพิ่งเริ่มนะครับต้องบอกว่าใครสำหรับใครที่กำลังปั่นจักรยานนะครับต้องลองแบบผมนะครับปั่นมาสักระยะหนึ่งพอว่าร่างกายมันได้เต็มที่แล้วร่างกายมันเริ่มแบบปรับตัวแล้วนะครับในการปั่นจักรยานมันจะเริ่มสนุกขึ้นมานะครับได้มองทิวทัศน์นะครับแล้วก็ผมค้นพบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับในการปั่นจักรยาน เราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์พระอาทิตย์ตกดินทุกวันนะครับไม่ซ้ำกันเลยไม่เคยมีวันไหนนะครับที่วิวที่ผมเห็นนะครับภาพที่ผมเห็นนะครับซ้ำกันเลย เป็นเหตุเป็น ก้อนเมฆตรงนี้นะครับเป็นพระอาทิตย์แสงตรงนี้นะครับก็ มันเป็นในส่วนของแบบแสงที่เห็นไม่เหมือนกัน นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่18นะครับก็ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะครับผมตีแล้วเฉลี่ยถ้า400นะครับ400เนี่ยหักกับ 1,500 1,600 เนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมกำลังจะลดน้ำหนักนะครับอยู่ในโปรแกรมของผมที่ผมคำนวณไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับค่า TDEE เนาะ ที่ผมคำนวณไว้ 1,100 แคลอรี่ภายใน 6 เดือน นะครับลดเหลือ 75 กิโลกรัม นะครับยังอยู่ในเกณฑ์อยู่แต่ช่วงนี้นะครับการชั่งน้ำหนักหรืออะไรเนี่ยครับ นะครับเรามาต่อกันนะครับพอดีเมื่อกี้ เสียงที่บ้านดังนิดนึงนะครับก็เลยผมกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับทีนี้กลัวเสียงจะเข้าเยอะนะครับ แล้วก็เรามาต่อกันนะครับวันนี้นะครับ ก็การออกกำลังกายการกินอาหารนะครับแล้วก็มีการในส่วนวันนี้ไปปลูกต้นไม้ด้วยนะครับช่วงนี้จะเป็นงานหนักๆนิดนึงนะครับงานที่ใช้แรงนะฮะเพราะว่าช่วงอยู่กำลังจะเปิดห้องสมุดใหม่นะครับเราต้องทำทั้งการปลูกต้นไม้ ขุดดินนะครับไปตักดินตรงนี้ไปปลูกตรงนั้นนะครับเป็นงานที่ใช้แรงเผาผลาญแคลอรี่ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ รวมกับการปั่นจักรยานตอนเย็นด้วย นะครับก็ถือว่าเราได้เผาผลาญหลายๆอย่างนะครับเอามารวมๆกันแล้วครับแล้วก็กินอาหารต่างๆนะครับคือเราเข้าใจในส่วนของการกินเนี่ยผมว่านะครับใน6เดือนผมน่าจะทำได้แน่นอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับลองดูดีกว่าว่าผมจะทำได้ตามที่ผมพูดจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าถ้าที่ผมคำนวณนะครับทุกๆวันเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยโอเคนะครับมันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วเราไม่ได้กดดันตัวเองมากเกินไปนะครับเรามีหนทางวิธีการกินวิธีการลดน้ำหนัก ต้องบอกว่า ผมก็มีแบบแผนในการลดน้ำหนักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปลายอุโมงค์ดีกว่าครับปลายทางดีกว่านะว่าผมจะทำการลดน้ำหนักได้ จริงๆไหมอย่างที่ผมคุยไว้ตอนแรก นะครับกินอย่างผมนี่แหละ นะครับไม่ได้ลดมากไม่ได้กินแบบน้ำแกงอย่างเดียวไม่ได้กินไข่ต้มลูกเดียวต่อวันนี้ไม่ได้นะครับอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับถ้าทำได้แบบนั้นนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะ การลดน้ำหนักแบบอย่างนั้นนะครับ เราทำได้แค่อาจจะเป็นการกระตุ้นร่างกายแค่ 4 วันถึง 7 วันเท่านั้น หลังจาก 7 วันแล้วควรเลิกการทำแบบนั้น อย่างวันหนึ่งกินน้ำแกงซุป 1 ถ้วยนะครับ มีผักมีหมูนิดเดียว อย่างเงี้ยครับ วันหนึ่งทานไปแค่100แคลอรี่200 300แคลอรี่เนี่ย ผมบอกเลยนะครับ อย่าทำแบบนั้น เพราะว่ามันจะเกิดการโยโย่นะครับ ร่างกายเราพอได้รับสารอาหาร พอ 300 300 300 แล้ว วันหนึ่งนะครับ มันถึงจุดที่ร่างกายเราไม่ไหวแล้ว ไปรับสารอาหารเข้าไป พอรับอย่างตีเฉลี่ยนะครับ มันที่เขาบอกว่ามีอาการของการอะไรนะโยโย่ใช่ไหมครับ คืออย่างนี้นะครับ ร่างกายช่วงแรกเนี่ย มันรับสมมุติว่ารับ 200 300 200 300 ทุกวันเป็นเวลานาน แล้ววันหนึ่งเราไปกิน 1,500 แคลอรี่ ร่างกายทำยังไง หุย มันได้รับสารอาหารมากขึ้นแล้ว ร่างกายมัน ต้องการการตาย นะครับ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเลยการตายนะครับ เก็บแคลอรี่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นพลังงานให้กับร่างกาย นะครับ คือการเก็บ นะฮะ ทีนี้พอไปทาน ยังไม่ถึงสมมุติยังไม่ถึงความต้องการต่อวันนะครับ มันก็เกิดอาการแบบอุ้ยร่างกายมันเก็บเก็บเก็บมารวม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 ทั้งหมดนะครับ มันก็เกิดเป็นอาการที่ เขาเรียกว่าโยโย่นั่นเอง ทานนิดเดียวแต่ก็อ้วนขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็เป็นในส่วนของการ ลดน้ำหนักด้วยวิธีการที่ผิด นะครับ ก็ เรื่องตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลดีกว่านะครับ แล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าถ้าสิ่งที่ผมพูดวันนี้มันไม่ได้มีหลักหรือที่หลักวิชาการมาอ้างอิงเลยเนี่ย มันจะเป็นการพูดที่เลื่อนลอยเกินไปเนาะ เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องมีหลัก สิ่งที่เป็นหลักให้กับเรานะครับ สิ่งที่เป็นหลักวิชาการนะครับ ว่ามันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมาลดอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เอามาพูดกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักดีกว่า เดี๋ยวรอน้ำหนักผมลงมานิดนึงครับ ถึงจะพูดได้ เพราะว่าถ้าตอนนี้น้ำหนักผมลงแค่นี้ ผมยังไม่สามารถพูดได้ เพราะว่า ผลของการกระทำของผมการลดน้ำหนักเนี่ย มันยังไม่เห็นผลนะครับ เพราะว่าถ้ามันเห็นผลได้ผมลดได้สัก10 โลเนี่ยตอนนั้นแหละ ผมจะเอาความรู้ต่างๆนะครับ มาพูดให้กับเพื่อนๆฟัง ว่าเราควรทำยังไง การนอนต้องนอนกี่โมง เผาผลาญร่างกายยังไง เดี๋ยวเรามาพูดเป็นหลักวิชาการยาวๆไปเลยนะครับ ในช่วงหลังๆเนาะ รอผมลดสัก10 โลก่อนนะครับ รอผมลดเหลือสัก 100 เอาเป็น 110 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสอดแทรกหลักวิชาการต่างๆ วิธีการกินต่างๆ ผมจะเริ่มปรับลงไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ปรับมากนะครับ พอลดได้เยอะๆแล้วนะครับ เราจะค่อยปรับตัวเอง ปรับร่างกาย ปรับกระเพาะออกกำลังกายอย่างอื่นควบคู่ด้วย นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ผมจะควบคู่กับการ weight training นะครับ ปั่นจักรยานคู่ weight training แต่รอน้ำหนักผมลดลงมาก่อน เพราะว่าตอนนี้ไขข้อต่างๆ ผมคนอายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็น้ำหนักตัวมานาน เยอะมานานนะครับ ตอนนี้ต้องอาศัยการแรงต้านข้อต่างๆ ในร่างกายต้อง เบาๆนะครับ ดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วการดีที่สุดในการออกกำลังกายก็คือการว่ายน้ำแต่อย่างที่ว่าใครจะไปว่ายน้ำได้ทุกวันนะครับ นอกจากคนที่มีสระว่ายน้ำไม่ใกล้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะ เวลามันน้อยด้วยนะครับ กว่าจะเตรียมตัวไปสระว่ายน้ำกลับมานะครับ เราไม่ใช่นักว่ายทีมชาติโดยที่จะว่ายทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเลย นะครับ ก็การปั่นจักรยานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของคนน้ำหนักเยอะๆแล้วนะครับสำหรับผมเนาะนะครับ ผมตีความอย่างนี้แล้วกัน นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะเวลากินไปเยอะเลยนะครับ ก็พูดนอกเรื่องไปเยอะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยกันติดตามช่องของพ่อบ้าน STORY ของเรานะครับ เราจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการลดน้ำหนักแล้วก็สถานที่ต่างๆ ในการท่องเที่ยวต้องบอกว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ลงคลิปท่องเที่ยวที่ไปน้ำตกนะครับ วังตะไคร้แล้วก็ไปสวนน้ำรอนะครับ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าวันศุกร์มีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปอัพคลิปให้เพื่อนๆเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันธรรมดาแทบไม่มีเวลาเลยครับ เพราะว่าตัดแค่คลิปวิดีโอที่ลดน้ำหนักต่อวันเนี่ยมันก็กินเวลาเกือบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มละ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ขอเวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับใจเย็นๆนะครับ เรื่องไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวอะไรเงี้ยครับใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อนๆรอกันสักครู่นะสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 18 นะครับในการลดน้ำหนักของช่องพ่อบ้าน STORY นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ